เรื่องเล่า studio ภูมิใจนำเสนอ ราชินีซอมบี้ บทประพันธ์อรุณแก้ว บทที่ 4 เงามรณะ เบลที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่มีอะไรให้ซ่อนได้เลย พยายามหาทางหนี เบลเลยขึ้นบันไดไป แต่ก็คอยยื่นหน้ามามอง เห็นพวกผีบ้าค่อยๆเดินช้าๆ เข้าไปหาพวกผู้ชายเกาหลีหน้าโหดตัวใหญ่3คนที่ลงมาจากรถ ผู้ชายพวกนั้นดูไม่สะทกสะท้านกับผีบ้า3ตัวที่เดินเข้าไปเลย ผู้ชาย3คนแค่พากันเดินหนี แล้วสำรวจไปรอบๆ โดยมีผีบ้า3ตัวค่อยๆเดินช้าๆเข้าหา แต่ก็เดินไม่ทัน ผีบ้าพวกนี้เชื่องช้ามาก พวกผู้ชายหน้าโหดพวกนั้นจึงไม่กลัวสักนิด พลันเบลก็หันไปเห็นเจ๊ชายวิ่งหน้าตาตื่นลงมา เบลรีบจูปาก เจ๊ชายรู้ทันเลยรีบปิดปากเงียบ พยายามสงบสติอารมณ์ ค่อยๆเดินลงมา ในขณะที่เจ๊ชายเดินลงมา สายตายังคอยมองผีบ้าที่นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์หนึ่งตัว โชคดีที่มันยังหลับ ไม่ขยับอยู่เช่นเดิม เบลรีบเดินมาหา เกิดอะไรขึ้นคะ พี่ไปเจอผีบ้าในห้อง เกือบโดนมันกินละ เจ๊ชายกระซิบบอก พวกผู้ชายเกาหลีหน้าโหดมันมากัน3คนค่ะ มันกำลังสำรวจในซอย เบลรีบรายงาน เจ๊ชายชะงัก สองคนค่อยๆขยับมองลงไป เห็นพวกมันกำลังเดินมาที่ตึกเกสต์เฮาส์ ซึ่งประตูด้านล่างนั้นไม่มีล็อก สามารถเปิดเข้ามาได้เลย แย่แล้ว เจ๊ชายตกใจมาก เพราะพวกมันกำลังจะเดินเข้ามาในตึก ไปเร็ว เจ๊ชายรีบดึงมือเบลขึ้นไปชั้น2 แล้ววิ่งต่อไปที่ชั้น3 เจ๊ชายกำลังจะพาหนีขึ้นไปชั้น4 แต่เห็นผีบ้าตัวที่ปะทะในห้องกำลังลงมา ข้างบนก็ผีบ้า ข้างล่างก็คนชั่ว โอ้ยหัวจะปวด เข้าไปในนี้เลยเจ๊ เบลชี้ไปที่ประตูเกสต์เฮาส์ชั้น3 แต่พี่ไม่รู้ว่าชั้นนี้มีผีบ้ามีคนหรือมีตัวอะไรอยู่บ้าง พลันสองคนก็ได้ยินเสียงพวกผู้ชายหน้าโหด เปิดประตูเข้ามา เบลรีบกระซิบบอกเจ๊ชาย มีหรือไม่มีต้องเสี่ยงไปเร็วเจ๊ เบลกับเจ๊ชายค่อยๆย่องไปที่ประตูหน้าเกสต์เฮาส์ชั้น3 เจ๊ชายกดรหัสเพื่อเปิด เพราะความเงียบทำให้ได้ยินเสียงล็อกดิจิตอลชัดเจน พวกผู้ชายเกาหลี3คนได้ยินพวกมันชะงัก ก่อนจะค่อยๆหยิบอาวุธออกมา มีทั้งปืน มีด แล้วค่อยๆย่องขึ้นมา เบลกับเจ๊ชายเข้าไปในเกสต์เฮาส์ชั้น3 เจ๊ชายรีบดันประตูดิจิตอลให้ล็อก พอได้ยินเสียงล็อก เบลกับเจ๊ชายก็วิ่งเข้าไปในห้องพักที่เปิดประตูเอาไว้ เบลกับเจ๊ชายหวาดกลัวมากเพราะนาทีนี้ คนน่ากลัวกว่าซอมบี้มากมายนัก พวกผู้ชายเกาหลีหน้าโหดตัวใหญ่3คนค่อยๆย่องขึ้นมา จนเห็นว่าชั้น2มีผีบ้านั่งหลับอยู่ที่เคาน์เตอร์ ทว่าพวกมันหาได้เกรงกลัวไม่ มันรู้ดีว่าผีบ้าตอนกลางวันนั้นเชื่องช้า ยกเว้นเสียแต่ว่าเจอในระยะประชิดจริงๆถึงจะเป็นอันตราย พวกมันเดินไปดันประตูทว่าประตูล็อกหนึ่งในพวกมันชี้ไปที่ชั้น3ว่าเสียงที่ได้ยินน่าจะมาจากชั้น3พวกมันจึงพากันเดินขึ้นไปที่ชั้น3ทันที เบลกับเจ๊ชายที่หลบอยู่ในห้องนั่งมองหน้ากันด้วยใจระทึก ต่างฝ่ายต่างเงียบไม่พูดอะไรกันออกมาสักคำ พลันสองคนก็ได้ยินเสียงดึงประตูดิจิตอลด้านหน้าชั้น3เจ๊ชายรีบถลามาหาเบลอย่างลุ้นมาก ขณะเดียวกันนั้นผู้ชายเกาหลี3คน ก็มองเข้ามาภายในชั้น3พวกมันไม่เห็นใคร หนึ่งในนั้นใจร้อนทำท่าจะพังประตู แต่อีก2คนรีบห้ามไว้เพราะเป็นประตูกระจกถ้าแตกเสียงดังจะเรียกแขกมาได้ ทันใดนั้นทั้งสามก็หันไปเจอผีบ้าตัวเดียวกับที่พุ่งใส่เจ๊ชายพวกมัน3คนเลยจัดการถีบผีบ้าตัวนั้นตกบันไดลงไป เพราะเป็นผีบ้าตัวใหญ่ เสียงตกกระแทกพื้นจึงดัง ตึง เบลกับเจ๊ชายที่แอบอยู่ในห้องชะงักหน้าเสียสองคนรีบเดินไปที่หน้าต่างก็เห็นว่ารถของพวกมันยังจอดอยู่ และผีบ้า3ตัวตอนนี้มุงกันอยู่ที่หน้าประตูเกสต์เฮาส์พวกมันพยายามจะดันเข้ามาด้านใน เบลกับเจ๊ชายมองหน้ากันว่า งานเข้าแล้ว เบลกับเจ๊ชายรีบจ้ำไปที่ประตูห้องเอาหูแนบประตูฟังความเคลื่อนไหวด้านหน้าที่ตอนนี้ เงียบสนิท เงียบจนใจสั่น พวกมันทำอะไรกันนะทำไมเงียบจังอะเจ๊ เบลกระซิบถามเจ๊ชายที่ได้แต่ส่ายหน้าว่า ไม่รู้เหมือนกัน ทันใดนั้นก็มีเสียง ปัง เบลกับเจ๊ชายหันมองหน้ากันด้วยความอกสั่นขวัญเสีย เสียงปืน เบลกับเจ๊ชายแทบลืมหายใจไม่รู้เลยว่าพวกผู้ชายเกาหลี3คนยิงใส่อะไรกันแน่ ด้านหน้าเกสต์เฮาส์ผู้ชายเกาหลี3คนที่กำลังเดินออกจากเกสต์เฮาส์แห่งนั้น และกระสุนนัดนั้น คือกระสุนที่ยิงเจาะสมองของผีบ้า ตัวเดียวกับที่พยายามจะกินเจ๊ชายตัวที่ถูกพวกมันถีบตกบันไดลงมา หนึ่งในชายเกาหลีตัดสินใจยิง เพราะต้องเดินผ่านและผีบ้าตัวนี้ตัวใหญ่พอที่จะเป็นอันตรายได้มันเลยตัดสินใจยิง พอพ้นเดินลงมาที่ชั้นหนึ่งก็เจอผีบ้า3ตัวเข้ามา พวกผู้ชายเกาหลี3คนเลยถีบและผลักผีบ้า3ตัวนั้นล้มลงไป ก่อนจะเดินชิวไปที่รถแล้วสตาร์ทรถขับออกไป ผีบ้า3ตัวจึงเดินตามเสียงรถไปอย่างช้าๆ เบลกับเจ๊ชายที่มองผ่านหน้าต่างชั้น3พากันโล่งอกโล่งใจ ที่พวกผู้ชายเกาหลีหน้าโหด3คนพากันออกไปแล้ว ความโชคดีคือผีบ้า3ตัวเดินตามไปด้วย รีบไปก่อนที่พวกมันจะยกโขยงมา เบลกับเจ๊ชายพากันออกจากห้องไป แต่พอเดินออกนอกเกสต์เฮาส์มองลงไปก็เห็นร่างผีบ้าตัวใหญ่ที่นอนสมองกระจายอยู่ที่ชั้นสอง เบลปิดปากอยากจะอ้วก หันหน้าหนีด้วยความตกใจ เจ๊ชายเองก็สยดสยองไปด้วย เจ๊ชายจับมือเบลให้เดินลงไปสองคนเดินผ่านผีบ้าที่สมองกระจายด้วยการยกเสื้อปิดปากปิดจมูกและหันหน้าหนี หากพอลงมาที่ชั้นสองก็เห็นผีบ้าตัวที่เคยนั่งหลับที่เคาน์เตอร์ ยืนอยู่ตรงประตูเกสต์เฮาส์เสียงปืนคงทำให้มันตื่น ทันทีที่มันเห็นเบลกับชายก็ชะงัก มันไม่สนใจเบลสักนิด หากมองเจ๊ชายเขม็งแววตาของมันหิวกระหายมันเอาหน้าดันประตู หากประตูกระจกนั้นล็อกไว้ มันเลยดันอย่างบ้าคลั่งอยู่อย่างนั้น ชายรีบจับมือเบลจ้ำลงไปทันทีพอเปิดประตูออกนอกตึกเกสต์เฮาส์เบลกับเจ๊ชายก็มองไปรอบๆอย่างระมัดระวังก่อนจะรีบจ้ำออกจากซอยไป แต่พอพ้นซอยมาก็เห็นผีบ้า3ตัวที่เคยอยู่ในซอยตอนนี้พวกมันเดินช้าๆไปตามทาง โชคดีที่เป็นคนละทางกับทางไปเกสต์เฮาส์ของเบล แสดงว่าพวกมันขับรถไปทางนั้นผีบ้าเลยเดินตามไปทางนั้น รีบไปเหอะเจ๊ถ้าพวกมันขับรถกลับมาจะยุ่ง ว่าแล้วเบลกับเจ๊ชายก็รีบจ้ำเดินเพื่อกลับไปยังเกสต์เฮาส์ของเบล หากพอผ่านซุปเปอร์ที่เบลเคยขนของกินเจ๊ชายก็หันมาหาเบล รอเจ๊แป๊บนะ เจ๊ชายเข้าไปในซุปเปอร์ คว้าโซจูมา2ขวดเบลแปลกใจ เจ๊ชาย โชว์ขวดโซจูให้ดูก่อนจะเอาแจ็คเก็ตสุดรักห่อขวดโซจูเอาไว้ วันนี้เราก็เจออะไรมาไม่ใช่น้อยขอยอมใจนิดนึงนะคะคุณน้อง เบลพยักหน้าแล้วสองคนก็รีบจ้ำไปที่เกสต์เฮาส์ของเบล พอขึ้นตึกเข้าห้องพักได้ยินเสียงประตูดิจิตอลล็อกสองคนก็ถอนหายใจยาวโล่งอกพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เฮ้ พันสองคนก็โผล่เข้ากอดกัน โอ้เกือบไปแล้วนะคะเจ๊ ดวงเรายังดีค่ะคุณน้อง สองคนกอดให้กำลังใจกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆผละออกจากกัน เจ๊ชายกอดเสื้อแจ็คเก็ตสุดรักกับผ้าพันคอไหมพรมที่แม่ถักให้เพื่อปลอบขวัญตัวเอง คิดถึงเมืองไทย คิดถึงบ้าน คิดถึงแม่ที่สุดเลย หลังจากผ่านเหตุการณ์ระทึก ผ่านศพผีบ้าที่ถูกยิงสมองกระจาย เบลกับเจ๊ชายก็ตัดสินใจอาบน้ำสระผม เพราะรู้สึกถึงกลิ่นคาวที่ติดตัวและคาจมูกอยู่ ในระหว่างที่เบลอาบน้ำ เจ๊ชายก็เดินไปในห้องในเกสต์เฮาส์ที่ไม่มีคนอยู่ เพื่อหาเสื้อผ้าที่พอใส่ได้ เป็นการหาเสื้อผ้าที่เจ๊ชายระทึกมาก เพราะต้องคอยมองไปที่หน้าเกสต์เฮาส์ว่ามีใครมาหรือเปล่า เจ๊ชายเอาหูแนบฟังห้องที่ปิดประตูเอาไว้ แต่ไม่ได้ยินเสียง เจ๊ชายเลยเดาว่าห้องที่ปิดน่าจะไม่มีผีบ้าอยู่ แต่คงปิดเอาไว้เพราะนักท่องเที่ยวออกไปแล้ว เจ๊ชายเดินเข้าไปในห้องสุดทางเดินก็เจอกับถุงเสื้อผ้าที่เพิ่งซื้อของผู้ชาย เจ๊ชายดีใจมาก รีบเอาทาบตัวก็พบว่าน่าจะใส่ได้ เจ๊ชายเลยหยิบถุงออกมา เบลอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมา พลางบ่น น้ำเกาหลีนี่มันเย็นเหมือนน้ำแช่ตู้เย็นจริงๆ ถ้ามีไฟฟ้าก็คงดีจะได้มีน้ำอุ่นๆอาบ พันเจ๊ชายก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมถุงเสื้อผ้า ตอนออกจากห้องมาได้มาแค่แจ็คเก็ตที่แม่ซื้อให้กับผ้าพันคอที่แม่ถักให้มาแค่2อย่าง เจ๊ก็เลยไปหาเสื้อผ้าในห้องอื่น โอ้ยไม่ต้องคิดมากหรอกเจ๊ เราอยู่กลางเมียงดง พรุ่งนี้ไปเดินเลือกจากร้านเสื้อผ้าเอาได้เยอะแยะ เจ๊ว่าเราซักผ้ากันดีกว่านะ จะตากตรงไหนอะ ดาดฟ้าไงคุณน้อง บางเกสต์เฮาส์ก็มีดาดฟ้าให้นั่งเล่น มีที่ให้ตากผ้า ที่นี่มีหรือเปล่า เบลไม่เห็นในเว็บที่จองนะ ยังไม่เคยขึ้นไปด้วย ต้องลองขึ้นไปดู แล้วเจ๊ชายก็เข้าไปอาบน้ำก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดใหม่ ในขณะที่เบลเตรียมอาหาร ถึงไม่อยากกินรามยอนแล้ว แต่นาทีนี้ดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกมากนัก คิดถึงข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างน้ำตกข้าวผัดผัดกะเพราต้มยำผัดพริกไข่เจียวน้ำพริก เบลบ่นไป ดูรามยอนไป พันเบลก็นึกได้ ที่ชั้น3ที่เป็นชั้นเคาน์เตอร์เช็คอิน ที่เบลยังไม่เคยเข้าไปสำรวจ อาจจะมีไข่ไก่ข้าวสาร เพราะเป็นครัวส่วนกลางที่เกสต์เฮาส์เตรียมไว้ให้คนที่เข้ามาพักทานฟรี และมีเตาแก๊สใหญ่ ไม่นานเจ๊ชายก็อาบน้ำสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมา อาบน้ำแล้วช่วยได้เยอะเลยเนาะ ใช่เลยเจ๊ ตราบใดที่โลกมันเป็นแบบนี้ทำใจเหอะคุณน้อง เราต้องเจออะไรที่มันสยดสยองกว่านี้อีก เบลยิ้มแหย่ ถึงรับไม่ได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เจ๊ชายพูดเป็นเรื่องจริง ไหนๆก็จะขึ้นไปชั้นดาดฟ้าแล้ว เราเข้าไปดูที่ชั้น3กันก่อนดีกว่าค่ะ ชั้น3มีครัวส่วนกลางต้องมีไข่มีข้าวแน่ๆ ก็ดีนะคุณน้องกินรามยอนจนน่าจะเป็นรามยอนแล้วเนี่ย จะหยุดกินกี่โมง เจ๊ชายเห็นด้วย เบลกับเจ๊ชายค่อยๆย่องลงมาที่ชั้น3เบลค่อยๆกดรหัสประตูดิจิตอล ค่อยๆเปิดประตูเข้าไป เบลกับเจ๊ชายเข้าไป ด้านในค่อนข้างมืด ที่เคาน์เตอร์เช็คอินไม่มีใคร ใกล้ๆกับเคาน์เตอร์เช็คอินเป็นครัวส่วนกลาง ถัดไปด้านในเป็นห้องพัก เรียงไปทั้งทางตรง และถัดไปเป็นห้องพัก เรียงเป็นทางขวางยาวไปนับ10ห้อง เบลกับเจ๊ชายเดินมามองๆและขยับเดินให้เงียบที่สุด พอเดินไปด้านหลังก็เป็นห้องซักผ้าที่มีเครื่องซักผ้าเรียงอยู่3เครื่องและเครื่องอบผ้า ทว่าในยามที่ไฟฟ้าใช้ไม่ได้ ดูจะไร้ประโยชน์สิ้นดี เจ๊ชายหันมากระซิบเบล เราช่วยกันดูห้องพักที่ชั้นนี้ดีกว่า คุณน้องดูซิว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า ดูทำไมล่ะเจ๊ เพราะชั้นนี้ดูปลอดภัยกว่าชั้นคุณน้องนะคะ ห้องพักมันเดินเข้ามาลึกกว่า ห้องกว้างกว่า มีครัวมีอะไรหลายอย่างที่สะดวกกว่าด้วย อ๋อโอเคค่ะโอเค รอแป๊บนะคุณน้อง เจ๊ชายค่อยๆเดินไปตรงครัว มองซ้ายมองขวาก่อนจะหยิบมีดมา2เล่มแล้วยื่นให้เบล เอาไว้ป้องกันตัวค่ะ เบลรับมีดมาอย่างหวาดๆ แต่ก็ต้องกำเอาไว้ เจ๊ชายชี้ไปทางขวา เบลไปทางนั้นนะ พี่จะไปทางนี้ เบลพยักหน้า แล้วสองคนก็แยกกันสำรวจห้องพักไปคนละทาง เบลกำมีดในมือแน่น ไม่แน่ใจเลยว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน เธอจะกล้าใช้มันหรือเปล่า เบลค่อยๆไล่ดูไปทีละห้อง เกือบทุกห้องของฝั่งที่เบลสำรวจ เปิดห้องเอาไว้ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นห้องที่มองเห็นวิวได้ แต่ฝั่งขวาจะเป็นห้องเล็กๆพักคนเดียวที่ไม่มีหน้าต่าง บางห้องเป็นเตียง2ชั้น จากการสำรวจเบลคิดว่าเจ้าของเกสต์เฮาส์คงเป็นเจ้าของทั้งชั้น หรือไม่ก็เช่าทั้งชั้น เพราะชั้น4ที่เบลอยู่มีห้องพักแค่10ห้อง และดูไม่กว้างเท่าชั้นนี้ เบลเดินไล่ดูทีละห้องก็เห็นว่าหลายห้องมีกระเป๋าเดินทางทิ้งเอาไว้ เหมือนเอาไปแค่ของจำเป็น ถุงช้อปปิ้งหลายถุงยังถูกทิ้งเอาไว้ เบลเดินไปจนสุดทางก็เจอห้องสุดท้ายที่เป็นห้องพักสำหรับ4คน ในห้องกว้างกว่าห้องที่เบลพักมาก ห้องนี้มี2เตียงใหญ่ และอยู่ฝั่งเดียวกับห้องพักของเบลที่เป็นด้านหน้าของตึก มองวิวด้านนอกได้ชัดเจน มีห้องน้ำในตัวใหญ่กว่าห้องน้ำของเบลด้วย เหมาะมากที่จะอยู่กัน2คนกับเจ๊ชาย เบลยิ้มพอใจ แล้วเดินออกจากห้องหันไปมองสุดทางเดินอีกด้าน ที่ตอนนี้เจ๊ชายกำลังถือมีดยืนจังก้าอยู่หน้าห้องสุดท้ายของฝั่งนั้น ด้วยท่าทางหวาดระแวง หรือเจ๊ชายจะเจอกับผีบ้าเขาให้แล้ว เบลรีบจ้ำเข้าไปช่วยเจ๊ชายทันที ด้านเจ๊ชายยืนนิ่งกำมีดในมือแน่นหลังจากได้ยินเสียงบางอย่างในห้องสุดท้ายของฝั่งที่เจ๊ชายเดินเข้ามาดู ประตูห้องนั้นแง้มอยู่ เจ๊ชายตัดสินใจ เอาวะเป็นไงเป็นกัน พันเจ๊ชายก็ผลักประตูพรวดเข้าไปแล้วก็พบว่า ไม่ใช่คนไม่ใช่ผีบ้าทว่าเป็นหนูต่างหากจ้ะ เจ๊ชายถอนหายใจโล่งอกเพราะไม่มีคนอยู่หลายวันหนูก็เลยเริ่มออกมาหากินนี่เอง เจ๊ชายหันไปบอกเบลที่ขยับมาใกล้ หนูจะหนูมิกกี้เมาส์อ่ะ โอเคฝั่งโน้นไม่มีคนไม่มีผีบ้าค่ะฝั่งนี้ก็ไม่มี ห้องสุดทางเดินฝั่งนู้นมีห้องใหญ่ค่ะเบลว่าเราพักห้องนั้นกันดีกว่า หลังจากที่เจออะไรมาวันนี้เบลว่าเราควรนอนห้องเดียวกันค่ะ เจ๊เห็นด้วยมีอะไรจะได้ช่วยกันทัน เบลยิ้มโล่งอกที่เจ๊ชายคิดเหมือนกัน เราไล่ดูให้ทั่วชั้นแล้วไปดาดฟ้าแล้วค่อยขนของลงมากันนะคะ เบลกับเจ๊ชายพากันเดินไปไล่ดูชั้น3พอพ้นจากเขตห้องพักเบลกับเจ๊ชายก็เดินไปด้านหลังสุดของชั้นซึ่งมีประตูปิดสนิท เจ๊ชายลองเปิดออกไปก็เจอกับบันไดที่เป็นทางออกด้านหลังที่เป็นทางหนีไฟ เจ๊ชายเลยรีบปิดประตูล็อกเพื่อป้องกันคนภายนอกเข้ามาในเกสต์เฮาส์โดยไม่ได้รับเชิญ เราไปชั้นดาดฟ้ากันดีกว่า หรือว่าเราจะตากผ้ากันในห้องซักผ้าดีกว่าคะห้องกว้างพอจะตากผ้าได้อยู่นะคะ ผ้าไม่เจอแดดจะเชื้อราไหมคะคุณน้อง อ่ะก็จริง เจ๊ชายกับเบลเดินกลับมาผ่านจุดที่เป็นห้องพักพอถึงครัวส่วนกลางเบลก็ไล่ดูตามตู้ของแห้งมีรามยอนมากมายและมีข้าวสารหลายถุง เลิกกินรามยอนกี่โมงหน้าพี่จะเป็นรามยอนแล้วนะ มีอีกทางนึงค่ะลองเดินหาร้านซูเปอร์ที่มีของสดในเมียงดงอากาศยังเย็นๆของบางอย่างไม่น่าเสียนะคะ ของน่ะไม่เสียแต่ชีวิตเราน่าจะเสียนะคะคุณน้องฟังดูเสี่ยงมากเลยไม่รู้จะไปเจอใครบ้างทั้งผีบ้าทั้งคนบ้า ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็คงต้องกินรามยอนนะคะ พันเบลก็หันไปเห็นไข่ไก่ที่วางอยู่บนโต๊ะแผงใหญ่ อย่างน้อยคืนนี้เราก็ไม่ต้องกินรามยอนแล้วค่ะมีทั้งข้าวทั้งไข่ไก่ แล้วเบลก็เพิ่งนึกขึ้นได้ เบลลืมไปเลยอะว่าไฟฟ้าไม่มีหม้อหุงข้าวก็คงใช้ไม่ได้ แก๊สมีกลัวอะไรล่ะคะคุณน้อง เบลหุงไม่เป็นนะคะ พี่ทำได้จ้ะเจ๊ชายยิ้มภูมิอกภูมิใจ พี่รับหน้าที่เป็นแม่ครัวให้ที่บ้านมาตั้งแต่เด็กๆจ้ะ ก่อนจะเข้ามาอยู่กรุงเทพพวกพี่อยู่ต่างจังหวัดโอ้ยตอนนั้นเตาแก๊สยังเข้าไม่ถึงเลยเจ๊หุงข้าวแบบเตาฟืนมาแล้วเลิศๆหูยเก่งจังเลยค่ะพี่ชาย เบลยิ้มชื่นชมพี่ชายที่จิตใจเป็นพี่สาวที่แสนน่ารักอบอุ่น พี่เคยดูช่อง YouTube เขาว่าข้าวเกาหลีเนี่ยต้องแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนสัก30นาที ไม่งั้นมันจะแข็ง ว่าแล้วเจ๊ชายก็หยิบหม้อมาใส่ข้าวสาร แล้วสาวข้าวให้สะอาดก่อนจะแช่ข้าวไว้ในน้ำ ไปจ้ะกลับมาก็หุงได้พอดี เบลหันไปเก็บมีด แต่เจ๊ชายรีบบอก no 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 หยิบไปด้วยจากคุณน้องเพื่อความปลอดภัย เบลจำต้องถือมีดเอาไว้เช่นเคย แล้วเดินตามเจ๊ชายออกไป เจ๊ชายเดินนำหน้า มีเบลเดินตามหลัง ผ่านชั้น3ชั้น4ที่เป็นห้องพักของเบลและชั้น5ที่เบลเพิ่งรู้ว่าเป็นเกสต์เฮาส์เดียวกัน สองคนค่อยๆมองผ่านประตูกระจกเข้าไป ก็เห็นแต่ความมืดและเงียบ ดูไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆ แต่ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะเข้าไป เลยพากันเดินต่อไปที่ชั้น6 ชั้น6นี่เองที่เป็นชั้นดาดฟ้าที่โล่งกว้าง มีที่สำหรับตากผ้า มีกระถางต้นไม้เรียงรายที่เบลกับเจ๊ชายไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร เบลกับเจ๊ชายสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ยืนรับแสงแดดสายลมเต็มที่ ตากผ้าข้างบนนี่น่าจะดีกว่าจริงๆค่ะเจ๊ เบลสูดลมหายใจ ลึก ที่สูงๆแบบนี้ดีนะคะ ไม่ได้กลิ่นสาบหรือกลิ่นคาวๆเลย นั่นสิคุณน้อง เบลกับเจ๊ชายเดินมองไปรอบๆเมียงดง ไม่เห็นผีบ้า ไม่เห็นสิ่งมีชีวิตใดๆ สองคนยืนสูดอากาศเข้าเต็มปอดอีกหลายครั้ง ทั้งเบลและเจ๊ชายรู้สึกสดชื่นขึ้นมาก สองคนยิ้มจับมือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โดยหารู้ไม่ว่า การอยู่กลางดาดฟ้ากลางแจ้ง จะเป็นเป้าหมายของคนที่แอบดูอยู่ในมุมมืด ที่แฝงตัวอยู่ในตึกแถวนั้นได้อย่างชัดเจน มือหนาที่มีแผลเป็นยาวอยู่หลังฝ่ามือด้านขวา ค่อยๆเลื่อนผ้าม่านปิด มันเห็นเบลตั้งแต่วันที่เบลกลับมาที่ห้อง หลังจากนั้นมันก็เฝ้าจับตามองเบลกับเจ๊ชายมาตลอด มันยืนครุ่นคิดวางแผนอยู่เงียบๆด้วยแววตามุ่งร้าย ในยามที่กฎหมายไม่มีผล ในยามที่ทุกคนมุ่งเพียงเอาตัวรอด สำหรับสัตว์นรกในคราบมนุษย์นั้น เป็นเรื่องน่าหฤหรรษ์ยิ่งนัก เบลกับเจ๊ชายยืนพักจิตพักใจกันที่ดาดฟ้ากันต่ออีกพักใหญ่ พลันเบลก็นึกได้ เราอยู่กลางแจ้งแบบนี้จะมีคนเห็นเราไหมคะ พี่อยู่แถวนี้มา2 อาทิตย์ เฝ้าอยู่ในห้องคอยมองดูตลอด แต่ไม่เห็นใครเลย นอกจากไอ้พวกผู้ชายเกาหลีโหดๆตัวใหญ่ๆที่เราเจอนั่นแหละคุณน้อง ตอนกลางวันก็มีผีบ้าเดินช้าๆอยู่บ้างไม่เยอะ แต่ตอนกลางคืนผีบ้าเยอะอยู่ ก็ตอนคุณน้องเห็นยังเกือบ100ไม่ใช่เหรอคะ ใช่ค่ะ พลันสองคนก็ได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่ด้านล่าง เบลกับเจ๊ชายรีบมองไปทางต้นเสียง เห็นผู้หญิงสองคนสะพายกระเป๋าเป้ใบใหญ่ จับมือกันวิ่งหน้าตั้ง เหมือนกำลังหนีอะไรกันสักอย่าง ก่อนจะรีบหลบเข้าไปในร้านเครื่องสำอางที่เปิดประตูเอาไว้ ไม่นานก็มีมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ที่มีผู้ชายตัวล่ำร่างสันทัดเป็นคนขับ ผมของมันตั้งแถมสีแดงจัด โพกหัวด้วยผ้าสีเขียวสะท้อนแสง ใส่เสื้อหนัง ด้านหลังสะพายเหมือนดาบยาวเอาไว้ ผู้ชายคนที่ซ้อนก็โพกผ้าสีเขียวสะท้อนแสงเหมือนกัน แต่มันถือมีดยาวมาด้วย เสียงมอเตอร์ไซค์ของพวกมันดังทั่วเมียงดงไปหมด พวกมันวนหาหญิงสาวสองคนที่วิ่งหนีมา ก่อนจะจอดมอเตอร์ไซค์ไล่เดินดูไปทั่ว เบลกับเจ๊ชายหันมองหน้ากันว่าเอาไงดี มีดยาวขนาดนั้นเจ๊สู้ไม่ไหวหรอกค่ะคุณน้อง สังเกตการณ์เงียบๆก่อนดีกว่า เจ๊ชายบอกเบลเห็นด้วย แล้วสองคนก็ย่อตัวลง แอบมองลงมาจากชั้นดาดฟ้า พวกมันถือมีด เดินหาผู้หญิงสองคนนั้น เบลยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออย่าให้พวกมันเจอผู้หญิงสองคนนั้นเลย พวกมันเดินตามหากันอยู่เกือบ15 นาที ก่อนจะใช้วิทยุสื่อสาร คุยบางอย่างเป็นภาษาเกาหลี ไม่นานพวกมันก็รีบขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับออกไปอย่างรวดเร็ว เบลกับเจ๊ชายรีบมองหน้ากัน ก่อนจะตัดสินใจกำมีดจ้ำลงจากเกสต์เฮาส์ไปทันที เบลกับเจ๊ชายรีบจ้ำออกมาจากตึกเกสต์เฮาส์ โดยมีเจ๊ชายมองด้านหน้าเบลดูด้านหลัง สองคนรีบจ้ำไปจนถึงหน้าร้านเครื่องสำอางที่ผู้หญิงสองคนนั้นเข้าไปซ่อน พลันผู้หญิงสองคนก็ออกมา ต่างฝ่ายต่างมองกัน ทันทีที่ผู้หญิงสองคนนั้นเห็นเจ๊ชายกับเบลถือมีดมาก็ชะงัก ถอยหลังผงะหน้าเสีย ส่วนเบลกับเจ๊ชายไม่ค่อยแน่ใจ ในจังหวะหวาดระแวงนั้น เบลหันไปบอกเจ๊ชาย หรือเขาจะกลัวมีดเราอะเจ๊ เท่านั้นผู้หญิงสองคนก็เปลี่ยนสีหน้าจากหวาดกลัวเป็นดีใจสุดขีด พูดพร้อมกันทันที คนไทยเหรอคะ เจ๊ชายกับเบลตอบพร้อมกัน คนไทยค่ะ ผู้หญิงสองคนนั้นร้องไห้ออกมาเลยอย่างสุดจะกลั้น ดีใจจังเลยได้เจอคนไทย เบลรีบบอก รีบไปก่อนเถอะค่ะ ถ้าพวกมันกลับมาจะแย่ เจ๊ชายถือมีดนำไป มีสองสาวอยู่ตรงกลาง เบลรั้งท้ายเพราะคอยระวังหลัง ทันใดนั้นทั้งสี่คนก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของพวกมัน เจ๊ชายหันมาบอกทันที วิ่งค่ะวิ่ง โกยค่ะโกย ไม่ทันหรอกเจ๊ เข้าไปหลบในซูเปอร์ก่อน มีห้องข้างหลัง เบลเคยเข้าไปซ่อน คราวนี้เบลไปฝ่ายวิ่งนำไปที่ซูเปอร์ มีหญิงสาวสองคนวิ่งตามมา เจ๊ชายวิ่งรั้งท้าย เบลวิ่งนำเข้าไปในห้องด้านหลังของซูเปอร์ โดยมี3คนตามมาติดๆ เบลรีบล็อกประตูทั้งสี่คนไม่รู้ว่าพวงกุญแจตุ๊กตาจากกระเป๋าเป้ใบหนึ่งของหญิงสาวขาดตกอยู่ในร้านซุปเปอร์ ไม่นานก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของพวกมันวนเวียนอยู่แถวนั้น เจ๊ชายกำมีดในมือแน่นผู้หญิงสองคนนั้นกอดกันแน่นเสียงมอเตอร์ไซค์ของพวกมันช่างกรีดลงไปทุกอณูของโสตประสาท ไม่นานพวกมันก็จอดมอเตอร์ไซค์แล้วไล่ดูตามร้านต่างๆสี่ชีวิตในห้องด้านหลังของซูเปอร์หวาดกลัวมาก ชายนึกในใจ วันนี้มันวันอะไรวะทำไมเจอแต่เรื่องเสี่ยงชีวิตอยากไปทำบุญ7 วัด 7 วาให้รู้แล้วรู้รอดเผื่ออะไรจะดีขึ้น เกิดแต่กับกู พลันพวกมันก็เหยียบเข้ามาในซูเปอร์ทำให้ทั้งสี่ชีวิตในนั้นแทบหยุดหายใจ ไอ้หัวแดงเดินดูของในซูเปอร์ก่อนจะหันไปบ่นเป็นภาษาเกาหลีกับคนซ้อนท้ายแล้วเดินลากมีดกรีดไปกับพื้นแล้วหยุดสะดุดกับพวงกุญแจตุ๊กตา มันจำได้ทันที รอยยิ้มชั่วของมันฉายแววออกมา ไอ้หัวแดงเดินมาจนถึงหน้าประตูมันถีบเต็มแรง ปึ้งคนในห้องรีบเอามือปิดปากไม่ให้ร้องออกมาหรือมีเสียงเล็ดลอดออกมา หากประตูยังไม่ทันเปิดไอ้หัวแดงก็ถีบอีกที ประตูยังนิ่งทว่าคนในห้องสั่นไปหมดแล้ว ลูกน้องไอ้หัวแดงมายืนมองที่ประตูคุยเป็นภาษาเกาหลีกัน พวกมันทำท่าจะพังประตูพร้อมกัน ในนาทีระทึกนั้นเจ๊ชายหันมองไปทางด้านหลังร้านว่ามีทางออกด้านหลังหรือเปล่า ก่อนจะเจอประตูด้านหลังจริงๆเจ๊ชายรีบชี้ให้ทุกคนดู วิ่งออกไปเร็ว เจ๊ชายเปิดประตูด้านหลังแล้ววิ่งนำออกไป ผู้หญิงสองคนตามไปติดๆมีเบลตามปิดท้าย คนทั้งสี่มองซ้ายมองขวาค่อยๆเดินลัดเลาะไปตามทางอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ไอ้หัวแดงกับลูกน้องทุ่มถีบประตูพร้อมกันจนประตูเปิดผางในที่สุด ปึ้งพวกมันรีบเดินเข้าไปแล้วเดินตามไปที่ประตูด้านหลังทันที เป็นจังหวะที่สี่คนกำลังลัดเลาะหาทางออกตามซอกซอยด้วยใจระทึกสุดชีวิต ทั้งสี่คนจะรอดหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ